เมื่อได้รับการศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล ก็ได้รับการดูแลด้วยสิ่งที่ผูกพันสำคัญก็คือความรักความสามัคคี การเอาใจใส่เหมือนพี่น้องลูกหลานคนในครอบครัวเดียวกัน ระหว่างครูอาจารย์และลูกศิษย์ แม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีความผูกพันห่วงใยกัน ก็เป็นความอบอุ่นที่เราไม่สามารถหาจากที่การศึกษาที่ไหนได้ เช่นที่การศึกษาที่ผมได้รับจากต่างประเทศ หรือว่าได้ได้รับการศึกษาจากสถาบันอื่นๆ สิ่งสำคัญที่เราอยากจะผูกพันก็คือว่า Siriraj นี่ก็ตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้ว ก็เป็นที่ดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนโดยทั่วไป ก็ทำให้คนไทยทั้งหลายมีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็เป็นแม่แบบของโรงพยาบาล แล้วก็โรงเรียนแพทย์หลายแห่ง ทำให้การดูแลสุขภาพของประชาชนเนี่ยก็ได้ดีขึ้นตามลำดับ อาชีพแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญ แล้วก็ทำบุญได้ตลอดเวลานะครับ อย่างพวกเราเองเนี่ยดูแลผู้ป่วยช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์เนี่ยก็ถือว่าได้บุญอย่างหนึ่ง จำเป็นต้องดูด้วยความเมตตากรุณานะครับ แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา ที่สำคัญก็คือว่าพวกเราอ่ะที่เป็นอาชีพแพทย์เนี่ยก็อยากให้พวกพวกเราอ่ะเห็นแก่ประชาชน เห็นแก่คนไข้ แล้วก็การดูแลรักสามัคคี จะทำให้ อาชีพของเราเนี่ยเป็นที่ศรัทธา แล้วก็เป็นที่เคารพยกย่องตลอดไปนะครับ